เปิดคะแนนเสียงทั้งหมดที่โหวตให้ เพื่อไทย หลังจับมือภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาล ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐ จันทรวงทอง เลขาธิการพรรค นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรค นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองหัวหน้าพรรค แถลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมสองพรรคระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทย นายอนุทินแถลงว่าตนและผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยมาเพื่อไทยอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ขอบคุณผู้บริหารพรรคเพื่อไทยที่ให้เกียรติประสานงาน และเชิญพวกเรามาหารือร่วมจัดตั้งรัฐบาล โดยมีเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้ง สืบเนื่องจากครั้งแรกภูมิใจไทยก็ยืนยันกับเพื่อไทยว่าไม่ขัดข้องในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลบนหลักการ 1. ไม่แตะต้องมาตรา 112 ทั้งการแก้ไขหรือแตะต้องอื่นๆ 2. ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย 3. หากรัฐบาลเพื่อไทย ต้องไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วม ได้รับทราบจากเพื่อไทยว่าทางเพื่อไทยก็เห็นพ้องในทิศทางเดียวกัน นับจากนี้ก็เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมีอุปสรรคน้อยที่สุด เพื่อไทยให้คำยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล โดยมี 212 เสียงก็คือ 141 เสียงของเพื่อไทย บวกกับ 71 เสียงของภูมิใจไทย จากนั้นก็เชิญพรรคอื่นมาร่วม จะได้สร้างความมั่นใจว่าจัดตั้งรัฐบาลได้ ได้รับแจ้งจากเพื่อไทยว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้พรรคร่วมรัฐบาลในแผนมีสสเกินกึ่งหนึ่งแล้วแน่นอน เป็นไปตามเจตนารมณ์ของระบอบประชาธิปไตย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะร่วมกันหาเสียงสนับสนุนจากสวและสสเพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ ให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประชาชน ส่วนการเสนอชื่อนายกภูมิใจไทยก็ปฏิบัติตามข้อเสนอของเพื่อไทย เสนอผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกในวันและเวลาที่ประธานรัฐสภากำหนด ภูมิใจไทยก็ยืนยันกับเพื่อไทยแล้ว การที่ภูมิใจไทยเสนอให้พรรคเพื่อไทยว่าภูมิใจไทยนั้นไม่มีนโยบายร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะไม่เกิดความมั่นคงทางการเมือง ไม่เกิดประโยชน์ให้กับประเทศ ซึ่ง 188 ก็ไม่มีอยู่ในสมการจัดตั้งรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ในฐานะของหัวหน้าพรรคกราบขอบพระคุณหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่รับเชิญมาร่วมแถลงจัดตั้งรัฐบาล อาจผิดธรรมเนียมบ้าง แต่ด้วยสถานการณ์จำเป็นเร่งด่วน เพื่อไทยก็ให้เกียรติอย่างสูง มาพบแล้วก็แจ้งกับพวกเราในนามของเพื่อไทย ต้องขอบคุณที่ตอบรับคำเชิญร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน และวิกฤตรัฐธรรมนูญที่เป็นเดดล็อกทำให้เราตั้งรัฐบาลยุ่งยาก เงื่อนไขของภูมิใจไทย 3 ข้อก็รับได้ดำเนินการแล้วและขอบคุณอย่างยิ่งคำว่า 212 เสียงของเพื่อไทยและภูมิใจไทย เป็นเสียงตั้งต้นในการจัดตั้งรัฐบาล จากนั้นนายแพทย์ชลน่านก็อ่านคำแถลงของเพื่อไทยและภูมิใจไทย ว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ด้วยการสนับสนุนจากพรรคต่างๆ และสสจากหลายพรรค ขณะนี้ก็เกินกึ่งหนึ่งแล้ว แต่เราก็ยังต้องการเสียงจากสสและสว เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ แก้ปัญหาประเทศและประชาชนโดยเร็ว รัฐบาลจะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง แต่เราก็ต้องการเสียงจากทุกฝ่าย เพราะปัญหาประเทศมีความเดือดร้อนรุนแรง การประวิงเวลาออกไปก็จะยิ่งเสียหาย หากตั้งรัฐบาลได้เร็วก็จะยิ่งแก้ปัญหาให้ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว เราทำงานการเมืองสร้างสรรค์ สถานการณ์พิเศษ ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมือง วิกฤตรัฐธรรมนูญ เราจึงต้องการเสียงจากทุกพรรคเพื่อสนับสนุนนายกจากเพื่อไทย และเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านตรวจสอบได้อย่างเต็มที่ เพื่อไทยร่วมกับภูมิใจไทยเห็นว่าทุกฝ่ายสามารถทำงานร่วมกันได้ กำหนดแนวทางจัดตั้งรัฐบาลดังนี้นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าวันนี้เป็นสารตั้งต้น 212 เสียงที่มีความเข้มแข็ง หลังจากนี้ก็จะมีการเชิญพรรคร่วมหลัก ในสัปดาห์นี้ก็จะพบกันทั้งหมด โดยเงื่อนไขก็เป็นประเด็นที่แถลงแล้ว คือ 1. ยึดวาระของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง นำไปสู่ความปรองดองของประเทศ 2. แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยประชุมครม.วาระแรก มีมติทำประชามติ ขอจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยกระบวนการสสร. 3. ดำเนินการการเมืองอย่างสร้างสรรค์ ฝ่ายค้านและรัฐบาลทำหน้าที่เต็มที่ สิ่งใดที่มีปัญหาต้องถูกตรวจสอบ 4. จัดตั้งรัฐบาลโปร่งใสตรวจสอบได้ 5. การตั้งรัฐบาลเปิดกว้างให้สสและสวมีส่วนสำคัญเลือกนายก เพื่อผ่าทางตันของประเทศและวิกฤตรัฐธรรมนูญ หลังจากนี้ก็จะเดินหน้าทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วน สสและสว เพื่อแสวงหาความร่วมมือ ร้องขอเสียงจากทุกพรรคทุกฝ่าย ร่วมกอบกู้วิกฤตครั้งนี้ เมื่อถามว่าจับมือพรรคสองลุงหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านบอกว่า ในแถลงการณ์ก็ชัดเจนว่าไม่มีสองลุง แต่เราไม่ปฏิเสธว่าหากมีสสและสวเป็นบุคคล หรือกลุ่มบุคคลมาเลือกนายก ก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคน เราก็บอกชัดอยู่แล้ว นายภูมิธรรมกล่าวว่าวอนให้ทุกพรรคทุกกลุ่มทุกคน เลือกนายกโดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล ในสัปดาห์นี้ก็จะเห็นว่ามีพรรคไหนมาร่วมรัฐบาลกับเราบ้าง